ปวงชาวไทยน้อมใจบังคม โยกรประนมเหนือเสียนเกล้า ในวันเฉลิมพระชน สมเด็จพระแม่เจ้า ปวงชาวประชาแสนปลื้มใจ
น้อมอภิวาทถวายพระพรชัย น้อมดวงใจเทพไทยไทยทั้งผอง น้อมถวายมะริร้อยมาลัยทอง ในสิบสองสิงหามหาราชินี เฉลิมชนพรรษาคราสมภพ ไทยน้อมนบแทบบาทพระทรงศรีละลึกคุณอุ่นเกล้าพระเทวีสดุดดีสองแส้พระแม่ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชูศักดิ์เรื่อมนรินทร์ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอดพร้อมคณะ